สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มา บักอียมดอง พริกป่น
ดองทางไหนเอามาให้
แก้เมื่อยดองทางปุ่นแหละ
สะทึกพุ่นนะ
บ่มีดอกดองแดง น้ำเขา
เอาไปยมดองเอาวะผมดองเอามาให้บ่
มาแต่ดองเอามาให้
เออ
มาเด้อตาผมบ่มีแขวยำตาผมนอนอยู่นะอูยายโอสันไปทางไหนล่ะ
ดูรอบ
แก้เมื่อย มามาพ่อใหญ่หึ่ม เศร้าสมแล้ว
ผสมหวานจืดเลย แสดงว่าอุ้ยดองมะยมน่ะดีมันแกน
มาหล่อดาอันนั้นอันนี้อยู่มาหล่อดาดาใหญ่โพด
บ่มันบ่เปื่อย
ดองเฮ็ดหยังจังสิเปื่อย
บ่มันในดองบ่เป็นเปื่อยดอก
วุ้ย อย่าไปค้นอย่าไปบ่าย แค่นั้นเอง พ่อผมเนาะ
อ่อนบ่ดี ต้องแซ่บ
ดองเอง ต้นมันจะหุ่นเต็มต้นอยู่
อีตัวใหญ่ๆมาก แซ่บยังว่ามะยม
พ่อสมเนาะ ใจบ่เผ็ดดอก ไปอยู่เกาหลีได้อันนี้ว่าไป
นะ
สองปุกใหม่ๆอ่ะ
อืม
มายามใหม่ๆเดี๋ยวอันนี้ไปสองสามปุก
อืม
หย่องอยู่ว่าสันบัดเดี๋ยวนี้ตินั่นตินี่
อืม นะ
ว่าเป็นขี้เหล้าขี้ยา
อืม
นี่ว่าบางยมได้เป็นขี้เหล้า เนี่ย
ก็ได้กินตัวนี้เด้จะมันเนื้อหนังมันแตกมาได้ มันบ่แตกเด้ ตาตะกี้
ก็เลยลบมาหน่อยนั่นนี่แหละ
อืม จอย นิดหน่อย
มันมากี่ปุ่นตัวแล้วเส้นสิมาอันนี้อยู่
อืม มันทวนเอ้ยมากิน บักอียมแก้หอนงัว
ไปหัว แกหอนงัว
อืม
งัวได้ที่หอนแกหอนงัวงัวหอนแดด
อืม
บ่หอน ลมตึงๆอยู่พระธง
อืมบ่
กลืนทั้งในเลย
อืม แม่บอกว่ากันเนี่ยกินตรงไหน
เออน่ะก่อนเด้อ ทำอยู่ก่อยทำอยู่นี่นี่
อืม
โอ้นั่งมีมารยาทเนาะ
ยังซัว นัว อันนี้ด้วย
ย่านนี้ยังหล่อนออก
บ่นั่งคือ
ย่านก็ย่านไข่ห่างห่าง
นั่งคืออันนี้แม่
ตะหมอบ
ตหมอเขาขึ้นไปหาพระมาก็นั่งสิว่า
โอ้เนื้อขาวอยู่นะ
อืม
เราหยิกหาบ่พอของจังได๋ เราเศร้าอยู่
บ้า แต่แดดบ้านเห็นโผล่อยู่เลย
เราเศร้าอยู่
มันบ่ลี
เศร้าอยู่ไหวไหวอยู่
รวมตอนนั้นก็น่าจะหน่วยเป็นจังไดวะ
ยำได้บ่เนาะ
ยำให้ได้ มาทางพี่
ไปจุ่มแตกเลย
อืม เอาไหน
ยังอยู่วะ
อืม ว่าเฮ้ยตัวน้อยงาม คนตำสมองหู
นะ
อืม สมกับสมโพสมโพ
ใส่บักนาวหลาย
ทั้งมักนาวบักกอกบักเขือเทศกันนี่
ใส่หลายจ้ะ
อืมใส่หลายเกิน เจ้าของก็ยังกินบ่ได้ อืม เออนั่นแหละ ลูกแป้น ตาดุยนั่นแหละ
มันนอนเกลือกนี่แหละ
เออ อืม
เข้มของมัน
ยำไม่แห้ง อย่าไปยำคอยบักยมรุ่นนี้
บ่สมดอก ก็มันเบิดสมน่ะ
จุ่มได้กี่แล้ว
อืม
กินยาลงวัน นอนดู นอนหลับ
กินยาอีหยัง
นอนหนึ่งบาท แก้ไข แล้วน้ำ
เอาไปเป็นที่หลังคือหายล่ะ
เป็นโดนเป็นโดนแหก แล้วก็ยาแก้ปวดแล้วมาหาย
หายหรอก
มีคนเก่งจะเต็กกับไปแทนหนึ่ง เจอสามเม็ดคนนะ
อืม
ไม่พลามัน เป็นบ่แห้ง
มันดื้อเหรอ
ยาพารามันก็แห้งอยู่ตู้บ่มาถึงหมอ ตัวลุงพอใจว่าหาย6 เม็ด ปีของลาวอยู่
อืม
ของข่อยก็มากินยา ของเขาก็กินยาลดน้ำมูก เลือกคือเศร้าๆเนี่ยแบบ ที่สั่นดีมั้งอีกจังหน่อยเนี่ย เห็นหนึ่ง
เอาเป็นที่หลังก็หายเหรอ
โอ้คนเป็นหลายก็ต้องเป็นหลาย
อืม ไข้หนาว
หากินมันก็หายากบ้านเนาะ เขาก็บ่มากิน มันต้องขังนะ กูไล่ขัง บ้านเขามันหากินจังซั่นได้มาบ้านเรามันบ่มีไผเฮ็ด
อืม
ก็ลาบขายเขาบ่ประจำคือบ้านละครั้ง บ้านละครั้งอยากเอาเลย เล่นเลขหุ้นก็ดี
<laughs> รับตาบ่ตาโดย
อืม
สมบ่
มันของเสียมันรับตาดีว่ะ
นะ
อืม
ติเป็นสันเนาะ
มันว่า ของแสบก็จิรับตา มันได้ อืมก็มันอย่างนี้
เออหากินข้าวเย็นก่อนเลย
นะ
มันดีๆ
ที่สมเลยที่เขา
แล้วมาหาหมอมานั่งคุยกับพี่หลวงมันอยู่รับที่นอนก็นอน นอนอีกนิดนึงเลยรับไปนิดนึง
อืม
อืม
รับไป
ไม่หิวนอน
รับงานเนาะ
นั่งไงจะได้ไงวะเศร้าปากเลยก้นเลย นี่ว่านอนนอนง่ายอีหลี นี่นอนก็บ่ได้ง่ายเท่าเราเด้
ของ
อีหลีว่ะ
นะ
เออก็นี่เรามาคุยเขาเดียวนี่
นะ
เออ เราเอามันมาให้เบิ่งบัญชี
บ่ใช่หยัง
บัญชีเงินเพิ่น
อืม
เงินเดือนเพิ่น เมียเพิ่นก็ ตัวแต่ผัวไปเฮ็ดก็บ่ได้
อ่ะ ไปเบิกคือว่าจังได
ไปเบิกมันได้อยู่หักบ่ฮู้ก็สิโสมาโสให้หมู่เขาฟังจังซี่แหละ พอโสแล้วก็มาหาคนเขาเบิ่งให้เบิ่งให้
อืม
เพิ่นใส่ไล่ผัวมันไปศูนย์ ไปแจ้งเขาว่าเงินเพิ่นบ่เข้า
เอ้าแล้วแหละไปปรับบ่
สิปรับแต่เงินมันเข้า
อืม
หากเราสิไปเราต้องเอามาให้เบิ่งให้ลาว
อ่ะ
เงินมันเข้าก็คือ ฉันเบิ่งเจ้าของนี่ฉันเว้าว่าลาวนี่เจ้าวนเราบ่ยอมคือว่ากูตาดีกูแน่หมด หากบ่ฮู้
อืมอ่ะ
ก็หมู่ก็มันเข้าอยู่แล้วเงินหากว่าแนมบ่ฮู้หากเจ้าของนี่ต้องสู้
มันเรื่องเออมันเรื่องคนเฒ่ามันก็เข้าทุกเรื่องอยู่แล้ว
หากเรานี่เป็นคนฮู้หมด แล้วบ่ก็ยังว่าเราจะโอนจะไปโอนคนบ่ยอมคนเด้
อืมจะ อืมจะบ่ฮู้
บ่ฮู้ดอกเพราะว่าตาบ่เห็นหุ่ง
อืม
เห็นหุ่งนี่ก็บ่ฮู้คือว่ามันเข้าอยู่เดือนไหนเป็นเดือนไหนก็บ่ฮู้
โอ้เออแม่นแต่โดยเราเบิ่งสมุดบัญชีเป็นแต่ยายโอเราเบิ่งบ่เป็น
บ่เบิ่ง
ก็บางเทื่อเขาก็เอามาทบยอดแม่นบ่ไปปะไป
บ่บ่มันได้เข้าสมัยเงินเดือน เพราะว่าเดือนหนึ่งแม่นบ่
อืม
มื้อนี้ปีเดือนนี้เดือนหนึ่งเขาก็สิเขียนว่าเดือนหนึ่ง
อืม
แถวหนึ่งมันก็สิเขียน
เดือนมกราเออวันที่เท่านั้น
เขาเขียนมกรา
อืม
วันที่เขาก็เขียนว่าวันที่10จังซี้
อืม
แต่เดือนเขาก็เอิ้นเดือนหนึ่งเนาะเดือนมกรามันก็สิมาแถวนี่มันก็สิมาอยู่
อืม เออเออเออ
เงินเดือนผู้พิการเพิ่น
เออ
อีกหนึ่งแถวอีกเป็นเงินผู้สูงอายุเพิ่น
อืม
เดือนนี้มันเข้าสองอัน
เออแถวท้องแถว
เพราะว่าเราได้สองอย่าง
อืมอืม
เราก็ว่าเรา เบิ่งคักเบิ่งคักเราก็ใส่ผัว
เบิ่งคักแล้วบ่ได้บ่ได้ติ
บ่ได้มื้อนี้ใส่ผัวไปปรับ
อืม
นี่แหละเพื่อมาวันจันทร์ใส่ผัวไปปรับ พอดีเราก็เอามาให้เบิ่ง
อืม
ให้ ใบใหญ่ๆขาวๆใหญ่เขาเขียนให้กันเด้ เขาว่าได้แล้ว หากเราบ่เชื่อ
แสดงว่าตั้งแต่ได้มาบ่ทันไปเบิก อุ้ย บ่แม่นเลย
บ่ เราเพิ่มได้ปีนี้ เงินพิการเราบ่ไปเฮ็ดนั่นนะ ป้าแย้มว่า ป้าน้อยไปเฮ็ดหลังเจ้าคือได้ยายโอ เฮ้ย แล้วตาผมเฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ฮู้เรื่องหัวละ ก็จ่มไปซั่นแหละ ตั้งแต่วันที่ 10 มาแม่นบ่ จนถึงวันที่ 20 เพราะว่า 20 เป็นวันจันทร์มื้อนี้ เรามาสู่ให้ฟัง แล้วก็บอกบัญชีมาให้เบิ่งน่ะนะ มื้อนี้ก็เลยว่า บอกเราเมื่อวานว่า มื้อนี้วันจันทร์ จะเอาไป อบต. เขาเบิ่ง เราก็มาให้นายกเบิ่งในนี้ก่อน
นายกโดย
เราจอดอยู่นี่ ให้เบิ่งให้กันเบิ่ง มันเป็นจั่งใด มันแม่นบ่ เขาเรียกว่าตาพุ่ม ใบขาวๆแผ่นหนึ่งเขาก็พิมพ์ให้เรากัน เขาสองแถวเอาล่ะ หากเรามันบ่ฮู้ ก็สิคุมให้ผัวไปคือเก่า ต้องมาอธิบายเรานี่แถวนี้ เงินเดือน เงินเดือนผู้พิการ แถวนี้เงินเดือนผู้สูงอายุ เงินเดือนผู้สูงอายุมันได้ 700 เราได้ 70 ปี ผู้พิการมันได้ 800 มันเข้าสองแถว เดือนหนึ่ง ถึงสองแถว โอ้ โอ้ เราก็ถือไปเฮือน
โอ้ โอ้ ล่ะติบัดนี้
โอ้ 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 ไปพุ่นเนี่ย เดี๋ยวว่าเพิ่นลงตู้ได้บัดนี้